โอ้ย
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 มีกันแดดป่ะ
เรานี่ร้อนไปทีนะเนี่ย ร้อนไปเลยทำไมข้างนอกมันร้อนขนาดนี้
โอ้ยนี่ถ้ามาช้ากว่านี้นี่กูเกรียมแน่นอน
เกรียมไปจะไปไหนอ่ะ
โอ้ยเกรียมตัวแล้วบ้าหรือเปล่าหมายถึงผิวเกรียมเนี่ย
ร้อนมากร้อนมาร้อนเหมือนตกนรกเลย
รู้ได้ไงอ่ะ
กูเคยไปเที่ยวมั้งอีแก้ม เดี๋ยวกูก็ต่อยหน้าสักที
เฮ้ยโอ้ยอากาศร้อนหัวร้อนด้วย
เอาสักทีไหม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวบ่นอะไรกันเนี่ย
มันร้อนนะคะอาจารย์คะจะไม่ให้บนได้ยังไงราคาข้างนอกเนี่ย
มันร้อนตรงไหนเนี่ยลูกมันร้อนตรงไหน
ก็อาจารย์อยู่ห้องแอร์จะไปรู้อะไรอะคะ
ว่ามาสวัยเชีย
เฮ้ย สวัสดีครับท่านอธิการครับเรื่องด่วนเหรอครับอะไรนะครับ ต้องจัดการเหรอครับโอ้โหเริ่มวันนี้เลยเหรออ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับสวัสดีครับ
เรื่องอะไรคะอาจารย์
คือตอนนี้นะต้องบอกเด็กๆก่อนว่าทางมหาลัยของเราเนี่ยมันขาดทุนแล้วก็ท่านอธิการก็โทรมาบอกว่าอยากจะให้พวกเราเนี่ยช่วยกันประหยัดไฟให้หน่อย
อย่าบอกนะคะว่า
ปิดแอร์ไง
ปิดแอร์ทำไมจารย์ปิดได้ยังไง
ไม่ได้นะคะอาจารย์คะข้างนอกนี่ก็ร้อนมากมายนะข้างในมันจะขนาดไหนอะ
เราก็ต้องทำตามนโยบายที่เขาสั่งไงลูก
มันเสียเท่าไรเองอะคะแอร์
แล้วเราจะทำไงดีลูก หรือว่าเราจะ ประชดเลย
ประชดเหรอ
ยังไงอะคะอาจารย์
ก็คือ ใส่เสื้อกล้ามมาเรียนกันลูก
มันจะได้รู้ว่ามันร้อน
ถูกจะได้รู้เลยดีไหม
คุยเลยค่ะอาจารย์หนูร่วมด้วย
ตามนั้นนะลูกนะ
ไม่ต้องมีแล้วระเบียบร้อน
เอาละทุกคนดีมากนี่ถ้าท่านอธิการมาเห็นนะรับรองช็อก
อาจารย์คะไอเดียอาจารย์เนี่ยถือว่าดีนะคะแต่ว่ากลิ่นมันตุๆนะคะ ไอ้ก้าวมึงนี่อาบน้ำหรือเปล่า
กูเหม็นเหรอ
โอ้ บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ายกให้พี่ อย่ายกแค่ให้พี่ได้ไหม
ฟังมึงพูดแล้วอยากกินโรตีมากเลยวะ
โรตีพ่อมันตี บุรีรัมย์ ต้องกินลูกชิ้นยืนกิน
ท่านอธิการโทรมา ฮัลโหลครับท่านอธิการครับครับผมว่าไงนะจะเข้ามา ตอนนี้เลยเหรอครับอ๋อได้เลยครับได้เลยครับเข้ามาได้เลยครับ ครับสวัสดีครับ
ให้มันเห็นกันไป
กำลังจะมาแล้ว เชิญครับ
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีเด็กๆ ทุกคน สวัสดีครับครู
ท่านอธิการ ทำอะไรครับเนี่ย
ทำอะไรนะครับครูอากาศมันร้อน
โอ้ท่านอธิการมันไม่เกินไปหรอครับเนี่ย
มันไม่เกินไปหรอกครูอากาศมันร้อนผมก็ใส่เสื้อกล้ามมาเด็กอยู่ในห้องเลยแหละไม่ไหวจริงๆ
ไม่ไหวจริงๆอย่างเงี้ยไม่เปิดแอร์ครับ
เพื่อมหาลัยทุกคนคิดอย่างนี้เพื่อมหาวิทยาลัยของเรา มันจะได้อยู่รอดกันไปได้ ไหนๆวันนี้มาแล้วเดี๋ยวผมขอแบบนั่งดูระหว่างการสอนหน่อยแล้วกันนะ
อาจารย์ ท่านอธิการคะคือมันเหมือนชี้หน้ากันนะครับ
เธอไม่ได้ทำผิดอะไรครูไม่ชี้หน้าเธออยู่แล้ว
สาวๆมันรับไม่ได้นะคะ
สอนไปครูสอน
มีผมเพียงแค่เธอนั้นพิมพ์ up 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 all night เดี๋ยวเราจะไปทำให้เธอพอใจ โอ้ อันนี้ทำอะไรฮะ
เต้นทำไม
อันนั้นทำไทย
ครับผม
อันนี้จันไร